สวัสดีทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ อาจจะเป็นคลิปที่ผมเปิดกาชานะครับทำ Talene ตั้งแต่ศูนย์นะครับ เริ่มต้นที่ศูนย์ทำจนตันนะครับ สิบสี่ ตัว ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผมต้องเปิดไปเท่าไหร่นะครับ ถ้าคิดจะเติมเกมแล้วก็ต้องร้านนี้เลยครับ YADA Game Center ครับ ครบจบทุกการเติมเกม ไม่ว่าจะเป็นเกม AFK Journey ที่คุณสามารถเติมได้ทุกแพ็ค หรือว่าจะเติมเพื่อเปิดหากาชาจีบีสวยๆใน ที เอฟ ที ก็ได้เช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้ก็มีเกมอื่นให้เลือกเติมอีกมากมาย ลองทักไปสอบถามที่เพจ YADA Game Center หรือ ไลน์ แอด YADA Game Center ได้เลย รับรองว่าถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ถ้ามีโอกาสได้ใช้บริการก็ฝากบอกว่ามาจากช่อง Mystery ด้วยนะครับ ผมรู้สึกว่า Talene มันชอบมันชอบคุยกับพี่ไดโอเนลเว้ยผมว่า Talene อาจจะรู้สึกแบบแอบปลื้มพี่ไดโอเนลอยู่ก็ได้ เพราะงั้นเรา เราต้องไปตรงนี้ครับผม เปิดตรงนี้เลย Talene แอบปลื้มพี่ไดโอเนลเว้ย เนี่ย เราต้องมาเปิดสถานที่ที่เราเจอพี่ไดโอเนลเว้ย ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้แล้วกัน แล้วเราก็ตั้ง เรา เรา เราตั้งพี่ไดโอเนลไว้ด้วยนะครับ นี่เอา เอาสกาออกก่อนนะครับ ให้มันเหลือแค่พี่ไดโอเนลตัวเดียวแบบนี้นะครับ แล้วก็ Talene เนี่ยมันเป็นนกไฟเว้ย มันไม่ชอบเวลากลางคืนเว้ย มันต้องเป็นช่วงกลางวันนี่ แดดกำลังร้อนๆ แดดกำลังร้อนๆเลยช่วงเนี้ยนะครับ ไป กดหนึ่งทีแล้วมาสอง แค่นั้น <sighs> กดหนึ่งทีแล้ว แล้วมาสอง แค่นั้น
太陽は我が刃、烈火は我が翼。
แล้วมันออกมาปุ๊บ ฉุน นิดหน่อย อืม ต้องขยับไปตรงนี้วะ นี่ตรงนี้นี่ มัน มันแฉกแฉกตรงนี้เห็นปะ เห็นแฉกแฉกตรงนี้ปะ มันรูปร่างหน้าตาเหมือนพระอาทิตย์เว้ย แฉกแฉกตรงนี้เลยเนี่ย มันหน้าตาเหมือนพระอาทิตย์นะครับ แล้วกดตรงนี้แล้วมาอีกตัว ไป ฮึบ ลูกโอกล้วนไอ้สัส โอ้โห ไอ้เหี้ยแก้มตุ๋ยเลยสัส โหแบบแก้มแบบ แก้มตุ๋ยอ่ะ Talene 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 มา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  Talene มา เฮ้ย ไม่ได้อยากได้เพชร ที่ตรงนี้เริ่มไม่ถูกต้องแล้ววะ มันไม่น่าใช่ตรงนี้วะ หรือว่าตรงนี้วะ หรือมันคือตรงนี้วะ มันเป็นตรงนี้แหละผมว่า ออกก่อนการันตีก็ยังดีไว้ยอันเนี้ยอ่ะมันมันมันสิบเอ็ดอ่ะ มันสิบเอ็ดอ่ะออกออกก่อนก็ยังดีไว้ยแกขอเถอะนะ อุ๊ยออร่ากำลังพุ่งเลยเมื่อกี้ Talene มา โอ้ การันตีอีกแล้วโอ้การันตีสองตัวแล้วเนาะ ไปที่ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่มันอยู่ตรงไหนนะครับไอ้ป่าแห่งความมืดปะ มันอยู่ตรงไหนนะไอ้ต้นนั้นนะไอ้ต้นนั้นนะไอ้ต้นสุวิมลเนี่ยเหรอ <laughs> สุวิมลอีกแล้วไอ้เวน นี่เราเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นรุ่งเช้าแล้วกันอะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นอะ เอ๊ะหรือกลางวันวะ เอ๊ะหรือช่วงเย็นวะ แดดกำลังแบบไอ้นี่เลย นี่กระแดดกำลังสวย สองตัวสองตัวลุ้นสองตัวเนี้ยสองตัวสองตัวสองตัวออกเบิ้ลสักครั้งเถอะเปิดแสงมืดมาไม่เคยได้เบิ้ลเลยนะครับเกม เบิ้ลมา Talene เบิ้ล
太陽は我が刃、
ขอร้อง
烈火は我が翼。
ยังไม่เคยได้เบิ้ลเลยเว้ยตั้งแต่เปิดแสงมืดมานะครับ รอบนี้แหละจะเป็นครั้งแรกที่ผมจะได้มันเบิ้ลฮึบ
太陽は我が刃、烈火は我が翼。
แล้วตัวที่สามปะ อันนี้ไม่เบิ้ลและอันนี้คือ triple ไงกดอีกทีตัวที่สามมา ฮึบ อุ้ยตกใจฟรีไอ้สัตว์ แพ็กเด้งมาเลยครับก็กดไปเลย แค่นั้น ไปไปอัปเกรดซะหน่อยนะครับอัปเกรดแป๊บหนึ่ง
いい燃えるたびに私はより眩しくなれる。燃えるたびに私はより眩しくなれる。燃えるたびに私はより眩しくなれる。
ใส่ชามให้ด้วย นี่ชามแดงมาพร้อมเสิร์ฟ <laughs> ชามแดงมาแบบพร้อมเสิร์ฟนะครับ แล้วมาตรงเนี้ยมาเลย มา Talene Talene มาออร่ากำลังพุ่ง Talene ฮึบ เออ คือผมว่าตรงเนี้ยดวงมันหมดแล้วเว้ยเราเราเราใช้ดวงของพื้นที่นี้ไปหมดแล้วเว้ย ที่เมื่อกี้เอ้ยอ๋อเวลามันเปลี่ยนปะไม่เปลี่ยนนี่หว่าต้องแบบผมว่าไปช่วงกลางวันไว้ตอนแดดแดดมันหมดละ ไม่เห็นกลางวันเลย อุ้ยมันไม่ได้แล้วว่าตรงนี้มันหมดแล้วเห็นปะคุณดูดิคือตอนนี้ฝนตกเว้ยฝนตกฟ้าร้อง มันเท่ากับว่าเราเราเราเปิด Talene ตรงนี้ไม่ได้แล้วเว้ยเกมมันบอกใบ้มานะครับ ผมคือเมื่อกี้ผมเลยเปิดไม่ออกเว้ย คือ Talene เนี่ยต้องเปิดตอนช่วงที่มีแดดนะครับตอนนี้ฝนตกแล้วแสดงว่าสถานที่นี้ไม่ถูกต้องนะครับ เราอาจจะต้องย้ายที่กันสักนิดนึง ไปที่ไหนดีอะ โหคนกำลังเปิดดวงกำลังมาโหฝนมาตกไง มันก็ไม่ใช่แล้วว่าฝนตกอ่ะ อ่าเรากลับมาที่เมืองนะครับกลับมาที่เมืองนี่ตรงหน้ารูปปั้นเลย นี่หน้ารูปปั้นเลยนะครับนี่ยืนขอขมาพระแม่ก่อน เวลากลางวันถูกต้อง เวลากลางวันถูกต้องอันเนี้ยอันเนี้ยมา อันเนี้ยมา อันเนี้ยมา Talene ไง มา ฮึบ
太陽は我が刃、烈火は我が翼。
ก็บอกแล้ว ก็บอกแล้วก็บอกแล้ว ก็บอกแล้วไง แล้วมาเบิ้ลไงแล้วมาเบิ้ลนี่ไง นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้โหไม่ใช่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 ตรงนี้
いい天気。
ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะ ตรงตรงนี้ผมว่าดวงยังไม่หมดผมว่าตรงนี้ดวงยังได้อยู่ สถานที่นี้ผมว่าดวงยังได้อยู่เว้ย กดอีกหนึ่งทีแล้วมาอีกหนึ่งที จังหวะนี้แหละ
太陽は我が刃、烈火は我が翼。
<sighs> ของจริงว่ะ เบิ้ลปะ เบิ้ลปะเบิ้ลไง อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไง
いい。燃えるたびに私はより眩しくなれる。
อืม อันนี้ผมว่ากดอีกสักทีหนึ่ง เทสอีกสักหนึ่งทีเว้ย ถ้าเกิดหนึ่งทีแล้วไม่ออกผมว่าเราต้องย้ายที่ละ แสดงว่าดวงที่นี้มันหมดเว้ย อืม ดวงหมดแล้วตรงนี้ ต้องย้ายที่แล้วนะครับ เอ๊ะ ไปที่ไหนดี เรานี่ไปเราไปแมปที่แบบไอ้นี่ดีกว่าเว้ย แมปที่ เอ่อ มันอยู่ มันอยู่ในเนื้อ เนื้อ เนื้อเรื่อง Talene ใช่ปะ อันเนี้ย ในเนื้อเรื่อง Talene โห แดดกำลังจ้าเลย เฮ้ย มีเสียงนกด้วยเมื่อกี้ ได้ยินเสียงไหมครับทุกคน เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงนก เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงนกว่ะ เสียงนกมันร้องเมื่อกี้ ใช่แน่
太陽は我が刃、烈火は我が翼。
<laughs> บอกแล้วว่าเสียงนกมันร้อง บอกแล้วว่าเสียงนกมันร้องเป็นไง เบิ้ลไง อืม
いい天気。
ต้องฟังเสียงนกครับผม ไม่มีเสียงนกละอันนี้ แสดงว่าแสดงว่านกนกไปอยู่ตรงอื่นแล้วนะครับ เราเราเราต้องย้ายจุด นี่เรามาที่ตรงนี้ดีกว่า จารึกนิรันดร์ <coughs> เอ้ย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 ไอ้ไม่ใช่นก ไอ้นี่ ไอ้นี่แร้ง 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 ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้โห ตรงนี้ โอ้โห แร้งบินกันว่อน <laughs> โอ้โห อุ้ยเฮีย Talene เพื่อนเต็มเลย โห Talene กี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัว ตรงนี้ เจ็ดตัว แปดตัว เก้าตัว ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ผมว่าตรงนี้แหละ เพื่อนเยอะไง Talene อยากมาคุยกับเพื่อนๆไง Talene น่าจะเป็นคนรักสัตว์นะครับ อืม แสดงว่าไม่ใช่ แสดงว่า Talene Talene ชอบนก แต่ Talene ไม่ได้ชอบแร้ง แสดงว่าไม่ใช่นะครับ ตรงนี้ อาจจะรักสัตว์แต่ว่าไม่ได้รักไอ้พวกนี้นะครับ มีตรงอื่นไหมเนี่ย บ้านนกดินนี่ไงนี่ไงบ้านนกดิน ไปเลย ชื่อก็บอกว่าบ้านนกนะครับนี่อาจจะเป็นบ้านของ Talene ก็ได้ใครไปรู้ แล้วเราก็เดินกันมาที่บ้านนกดิน โอ้นี่ไงนกพวกนี้ Talene อาจจะชอบนี่ไงมีรังด้วยนี่รัง Talene นี่เลยตรงนี้เลย โอ้โหเรามาถึงรังละ มาถึงรังแล้วมันก็ต้องออกเว้ยแค่นั้นแหละ ถึงรังแล้วนะครับออกครับออกออกมาหน่อยครับ โอ้ยสงสัยผิดรัง <laughs> สงสัยออกสงสัยมาผิดรัง อันนี้รังไอ้ก่อยหรือเปล่า ผิดรังว่ะ เฮ้ยค่ายกรงเล็บนี่ไง กรงเล็บของ Talene นี่เลย นี่ค่ายกรงเล็บมันต้องเป็นกรงเล็บของ Talene แน่ๆเลย มาหน่อยครับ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  สงสัยมันคนละกรงเล็บว่ะ <laughs> โอ้มันมีกรงไงนกไม่ชอบอยู่ในกรงนะครับนกชอบอิสระ โอ้ผิดว่ะอันนี้ผิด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  หรือว่าเราเราจะลองกลับไปที่เดิมดี ฝนหยุดตกหรือยัง ถ้าฝนหยุดตกแล้วเนี่ยผมว่าได้อยู่นะ ว่าแต่มันอยู่ตรงไหนนะ ต้นสุวิมลอ่าฝนหยุดตกแล้วครับแสดงว่าสถานที่นี้น่าจะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง นี่ตรงนี้เลย เวลากลางวันชัดเจน เป่าคุยด้วยเหรอได้ครับเป่าคุยนะ Talene ชอบคุยเหรอครับ เรียบร้อยครับเป่าคุยครับแต่อันนี้ไม่การันตีว่ามันจะออกเบิ้ลครับผมเพราะเราเพราะเพราะเพราะเราเป่าคุยเรียกไปแล้วเมื่อกี้ตัวนี้การันตีอีกตัวหนึ่งมาจากการที่เราเป่าคุยนะครับเหมือนคาบิกอนอะ มาครับ เบิ้ลไง
太陽は我が刃、烈火は我が翼。
ไม่เบิ้ลได้ไหม triple ไปเลยได้ปะ อันเนี้ยเบิ้ลไง
太陽は我が刃、烈火は我が翼。
Meta เป่าคุย meta เป่าคุย meta เป่าคุยเหรอ triple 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 เหรอออกสามตัวเหรอออกสามตัวเหรอ อุ้ยตกใจฟรีไอ้สัส
いい燃えるたびに私はより眩しくなれる。
อืมต้นสุวิมลทำทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับอันนี้ ถือว่าเป็นเมตาที่ถูกต้องอยู่ ต้องเป่าคุยสองทีแล้วมันจะออกสามตัวเว้ย จบท่อนนี้แล้วไป เป่าสองทีก็ต้องออกสองตัวปะวะ Talene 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 อุ้ย ไม่ใช่สงสัยสงสัยไม่ชอบฟังสงสัยเบื่อแล้วผมว่าฟังเพลงนี้น่าจะเบื่อต้องเล่นพินซะหน่อย ตัดเลี่ยนตัดเลี่ยนผมว่าผมว่าผมว่า Talene อาจจะเบื่อขุยละ โอเค จบไปหนึ่งบทเพลง มาหน่อยเว้ยมาหน่อยเว้ยจบไปหนึ่งบทเพลง Talene โอ้ยสงสัยจะไม่ชอบฟังพินหรออ่ะระบำให้ดูแล้วกันนะระบำเทพสงครามด้วยเนี่ย อ่ะระบำเทพสงครามมันมีแค่นี้หรอ มันมีแค่เบ่งกล้ามเนี่ยนะ คำนับดีกว่าคำนับ คำนับพระแม่ Talene นะครับ มาหน่อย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 เอาก่อนการันตีหน่อย Talene ก่อนการันตีก่อนการันตี Talene มาหน่อยครับ ไม่ใช่วะ ไม่ใช่วะ อาจจะต้องเปลี่ยนเวลาสักเล็กน้อยเป็นช่วงเย็นให้แดดมันสวยๆงามๆนี่แดดกำลังสวยเลย แดดกำลังสวยเลยอันเนี้ยแล้วออกเบิ้ลอีก แล้วเราออกเบิ้ลไง อันนี้เราเราออกเบิ้ลอีกทีนึงไง เบิ้ล
太陽は我が刃、
เบิ้ลหน่อยครับ
我が翼。
เบิ้ลหน่อยครับ เบิ้ลครับ อืม ไม่เบิ้ลว่ะ มันไม่เบิ้ลอะ
いい手。燃えるたびに
ขาดสี่ตัวนะครับตอนนี้
私はより眩しくなれる。
ขาดอีกแค่สี่ตัวเท่านั้น ถ้าตรงนี้เปิดไปออกอีกทีนึงเนี่ย ผมว่าเราต้องย้ายที่แล้วว่ะ ต้องย้ายละ ผมว่า ผมว่าหมด หมดเมตาต้นสุวิมลตอนนี้นะครับ นี่เรากลับไปที่เมืองเหมือนเดิมดีกว่านะครับ เมืองอยู่ไหนอะ เฮ้ยผมนึกออกแล้ว ผมวันนี้วันนี้ผมยังไม่ได้ไปตรงนั้นเลย ไปตรงไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยจัตุรัสงานกาล่าเนี่ยวันนี้ไม่ได้ไปเลย ผมว่ามันต้องเป็นจัตุรัสงานกาล่าเว้ย ต้นถั่วงอกต้นเก่าอ่ะ ต้นถั่วงอกต้นเก่าของเรานะครับ นี่ ต้นถั่วงอกต้นเก่าแล้วปรับเป็นเวลากลางวันไง แดดกำลังร้อนๆเลย แดดกำลังร้อนๆเลยครับ มาครับ Talene ก่อนการันตี อืม ให้อีกหนึ่งทีนะครับตรงนี้ อืม ไปที่เก็บดอกไม้ดูครับ แล้วเป็นเวลากลางคืน ที่เก็บดอกไม้อยู่ตรงไหนอะ นี่ตรงนี้เลย จารึกนิรันดร์ของหมาป่าตาเดียว นี่ตรงนี้ผมผมชอบมาก เป็นสถานที่แบบ สถานที่ประจำ แต่ว่านี้มันการันตีนะครับ แต่ว่ามันจะออกเบิ้ลไง อันนี้มันคือมันจะออกเบิ้ลเว้ย ใช่ปะล่ะ อันนี้ออกเบิ้ลเว้ย ออกเบิ้ล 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 ออกเบิ้ล
太陽は我が刃、烈火は我が翼。
เบิ้ล อืม มันเบิ้ลผิดอัน เอาออกมาหนึ่งตัวตรงนี้หนึ่งตัวตรงนี้หนึ่งตัว ที่ตรงนี้ไงที่ตรงนี้แหละ มันไม่ใช่แล้วอ่ะมันไม่ใช่แล้วอ่ะมันมันไม่ใช่แล้วนะ
いい天
ขาดสามตัวนะ นี่ไงเจอละ นี่กับดอกไม้นี่แล้วมันอยู่ตรงนี้เลย นี่ในนี้เลยแล้วเป็นเวลากลางคืน อ่ะผมลองเมตานี้นะครับ เมตาจุดเก็บดอกไม้นะครับ ชาลีเป็นผู้หญิงไงก็อาจจะชอบดอกไม้ไม่แปลกนะครับ อาจจะเบื่อกลางวันและกลางวันแดดมันร้อนนะครับยูวีมันทำร้ายผิว นี่ไง <laughs> เอ่อดอกไม้อาจจะเป็นจุดเก็บเพชรหรือเปล่า ให้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่แหละ ผมสัมผัสได้แล้ว สัมผัสได้แล้ว สัมผัสได้ถึงลูกโอ๊กไงซอ เบิ้ล เบิ้ลได้ปะเบิ้ล เบิ้ลหน่อยทาริน
は我が刃、
เบิ้ลเบิ้ลน่ะเบิ้ลเบิ้ลน่ะ
烈火は我が
แบบเบิ้ลเบิ้ลน่ะได้ปะ เบิ้ลไง โอ้โห ขาดกี่ตัวเนี่ย
いい天。
ขาดสองตัว เปลี่ยนเวลาหน่อยเดี๋ยวต้องเป็นเวลากลางวันว่ะ ต้องเป็นกลางวันไหม ผมว่ากลางคืนอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะมันหนาวเว้ย มันหนาวแล้วไฟที่ตัวทารินมันจะดับคุณเห็นไฟที่หัวตรงนี้ปะที่มันแบบอย่างเงี้ยคุณเห็นปะคุณเห็นที่หัว คุณเห็นหัวทารินปะคือตอนกลางคืนอ่ะมันหนาวเว้ยมันทำให้ไฟที่หัวทารินมันดับเว้ย เพราะงั้นมันต้องเป็นตอนกลางวันนะครับ ผมว่ากลางคืนไม่น่าใช่นะ กลางคืนก็กลางวันก็อาจจะไม่ใช่วะ <laughs> เอ๊ะกลางวันมันก็ไม่ใช่อะผมว่าตรงนี้มันแปลกๆละผมว่าตรงนี้มันไม่น่าใช่ที่วะ ก็อาจจะต้องกลับไปที่เมืองนะครับ ผมว่าเราน่าต้องกลับไปที่เมืองแล้วก็กลับไปหารูปปั้นนะครับ มาภาวนานะครับสวดมนต์ตรงนี้ ถือศีลกินเจตรงนี้นะครับกลางเวลากลางวัน ไปครับ Talene เชื่อมจิต ต้องเปิดแบบหลับตาไว้ Talene แล้วเราฟังเสียง ไม่ใช่วะ ให้อีกทีนึงครับตรงนี้ ไม่ใช่ มันไม่ใช่เว้ย กลับไปที่ต้นไม้ใหญ่ดีกว่า เมตาสุดแล้ววันนี้ต้นไม้ใหญ่ทำผลงานดีสุดแล้วว่ะต้นสุวิมลอ่ะ ผมว่าต้นสุวิมลมันคือเมตาเว้ยตอนนี้ ของ Talene เนี่ย เนี่ยสุวิมลเมตานะครับเวลากลางวันห้ามเปิดตอนฝนตก แล้วมันจะออกเบิ้ลมาตรงนี้นะครับ ออกเบิ้ลตรงนี้คือออกเบิ้ลนะครับ เบิ้ลตรงนี้นะครับ เบิ้ลมา Talene เบิ้ลเครื่อง
太陽は我が刃、烈火は我が翼。
กดหนึ่งทีแล้วออกอีกตัวอึ๊บ อืม ไม่เบิ้ลว่ะ มังไม่เบิ้งว่า ขาดกี่ตัววะนี่ขาดหนึ่งตัวนะครับขาดหนึ่งตัว
いい天
แล้วมาที่ตรงนี้แหละ มาครับ ลืมเป่าขุยเออว่ะลืมเป่าขุย เอ้ยลืมเป่าขุยนี่ว่ะ ใช่เลยครับลืมเป่าขุยครับผม หนึ่งบทเพลงจัดไปครับ <coughs> จบหนึ่งบทเพลง มาครับแล้ว Talene ตรงนี้ก็คือมา มาหนึ่งตัวตรงนี้ให้มันจบจบ นะครับให้มันจบจบตรงนี้แหละนะครับ Talene มา มาหน่อย
太陽は我が刃、烈火は我が翼。
ต้องเป่าขุยนะครับห้ามลืมเป่าขุยเด็ดขาดถ้าคุณมาที่ต้นสุวิมลต้องเป่าขุยหนึ่งทีถ้าคุณจะเปิด Talene นะครับ ฮะแค่นั้น
いい。
จากศูนย์นะครับ
燃えるたびに
Talene ผมจากศูนย์
私はより眩しくなれる。
ทำยันตัน โอเคครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ Talene ที่ทำตั้งแต่ศูนย์ตัวนะครับทำจนตัน แล้วก็ส่วนพวกเหตุผลต่างๆเนี่ยว่าผม เอ๊ะทำไมผมถึงตัดสินใจทำ Talene ผมไม่รอแสงมืดตัวใหม่หรอ หรือว่าจะแบบ Talene กับแฟโต้เปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยใครแบบควรควรทำตัวไหนมากกว่ากันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้อีกทีในคลิปถัดไปนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ